โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะข้อนี้เป็นโจทย์สอวนปีล่าสุดเนาะอยู่ข้อแรกเลยเนาะเขาบอกว่ามวล m เนี่ยถลายจากจุดนิ่งจากจุด A นะฮะบนระนาบเอียงตรงนี้ระนาบเอียง AB ตรงนี้เป็นระนาบเอียงที่ลื่นนะแล้วก็วัตถุเนี่ยจะถึงจุด B เนี่ยเขาโจทย์เขาอยากรู้ว่ามันจะใช้เวลาเป็นกี่เท่าของการตกอิสระจากจุด A ไปจนถึงจุด C นะครับนะทีเนี้ยจะเห็นว่าข้อนี้เขาก็ให้เราเปรียบเทียบการเคลื่อนที่2สถานการณ์ก็คือเขาให้เราเปรียบเทียบการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B ตรงนี้กับการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด C ตรงนี้นะครับนะซึ่งการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B เนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงเนาะถ้าเป็นการเคลื่อนที่บนพื้นเอียงเนี่ยถ้าเราจำกันได้เนี่ยถ้าสมมติว่าพื้นเอียงเรามันเป็นพื้นเอียงที่ลื่นนะครับเราจะรู้ว่าเฮ้ย เวลาวัตถุมัน ถลายลงพื้นเอียงนะครับถ้าพื้นเอียงมันเป็นพื้นเอียงลื่นเนี่ยความเร่งในการถลายเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ g sin เซตานะครับโดยที่เซตาเป็นมุมที่พื้นเอียงทำกับแนวระดับถ้าเราอยากรู้เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B เนี่ยพี่สมมติว่ารัศมีการเคลื่อนที่ไอ้รัศมีของวงกลมอันนี้เนี่ยมีรัศมี r นะครับมีรัศมี r พี่ก็จะได้ว่าระยะตรงนี้คือรูท 2r เนาะดังนั้นเนี่ย เราก็จะได้ว่า ความเร่งตรงนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ g sin มุมตรงเนี้ยมันคือเป็นมุมของสี่เหลี่ยมถูกปะตรงนี้มันเป็นมุมของสามเหลี่ยมนะครับนะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะมุมตรงนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ45องศานะครับ พอมีค่าเป็น45องศาจะได้ว่าความเร่งในการเคลื่อนที่ก็เป็น g sin 45องศาก็คือ g ส่วนรูท2เนาะ แล้วก็ระยะที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยก็คือเป็น รูท 2r นะฮะแล้วก็วัตถุเริ่มต้นเคลื่อนที่จาก ความเร็วเป็นศูนย์เนาะถ้าเกิดเราอยากจะหาเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยเราก็เลือกใช้สูตรที่มันไม่มีความเร็วปลายนะครับนะก็จะเป็นสูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2เนาะแล้วก็ u เป็น0นะครับก็ตัดทิ้งไปเนาะ s เนี่ยก็คือรูท 2r นะครับมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 a ก็คือ g ส่วนรูท2 t กำลัง2เนาะพี่ก็จะได้ว่าt เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ รูท2คูณรูท2ก็เป็น2เนาะคูณ2ก็กลายเป็น4ก็จะกลายเป็นt กำลัง2ก็เป็น 4r ส่วน g นะครับหรือว่าเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยจากจุด A ไป B ตรงนี้เนี่ย นะครับนะก็มีค่าเท่ากับ2เป็น2 square root r ส่วน g เนาะอ่ะได้เวลานี้ออกมานะฮะ จากนั้นเนี่ยก็เขาต้องการเปรียบเทียบการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด C ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด C เนี่ยมันก็เป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเลยนะครับนะจากจุด A ไปจุด C เนาะอันนี้ง่ายเนาะก็คือเรารู้ว่าระยะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ก็คือ r เนาะแล้วก็ความเร่งในการเคลื่อนที่ก็คือ g นะครับนะวัตถุเริ่มต้นเคลื่อนที่จากความเร็ว u เป็น0นะครับถ้าเราอยากจะหาเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ก็เหมือนเดิมเนาะ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2นะครับนะ u เป็น0เนาะ พี่ก็จะได้ว่าอันนี้คือ r เนี่ยมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับหรือก็จะได้ว่าเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด C เนี่ยมีค่าเท่ากับ square root 2r ส่วน g ถูกป่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจบแล้วนะครับนะโจทย์อยากรู้เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ว่าจากถึงจุด B เนี่ยมีค่าเป็นกี่เท่าของไปถึงจุด C นะครับนะก็จะได้ว่า TA ไปยัง B เนี่ยส่วน TA ไปยัง C เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเอา 2 square root r ส่วน g นะครับหารด้วย square root 2 r ส่วน g เนาะก็ออกมาก็จะกลายเป็น root 2เท่านั่นเองนะครับจบต่อข้อนี้ก็ง่ายๆเนาะข้อนี้ก็ง่ายๆก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเนาะก็จะมีเรื่องของพื้นเอียงแล้วก็การตกอย่างอิสระด้วยถ้าน้องชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะมาสมัครเรียนคอร์สสวนนะครับก็สามารถสมัครได้ที่คอร์สของฟิสิกส์บูปินสอนโดยพี่เองนะครับถ้าใครพร้อมลุยโจทย์ก็มาเจอกันในคอร์สครับ